เดี๋ยวเราไปเอาเหล็กตัวนั้นออกกันครับแล้วก็ทำการดูดฝุ่นให้เรียบร้อยเลย
ท่านใดที่ต้องการปลากัดสวยงามสามารถเข้าไปดูในเพจ Facebook ใต้ลิงก์คำอธิบายได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมพาเพื่อนๆมาเอาโครงเหล็กรถ ISUZU ปี 2008 ออกกันครับไปชมกันเลยครับเพื่อนๆไปชมกันเลย
เราก็จะเอาโครงเหล็ก ออกได้เนี่ย เราต้องทำการตัดพรมก่อนนะเพื่อนตัดพรม ก็ดึงขึ้นมาเลยครับ ดึงขึ้นมาลักษณะอย่างนี้เลย นะครับ นะแล้วตัดพรม ตามเส้นนี้เลยนะเพื่อนเส้นนี้เลย โอเคทำการตัดเลยครับ มันต้องตัดนะเพื่อนถ้าไม่ตัด เนี่ยทำไม่ได้เลยนะเพื่อนมันจะหนานะ เห็นไหม ตัดตามนี้เลยนะครับ ตามเส้นเลยเนี่ย ต้องตัดนะครับเพื่อนต้องตัดนะต้องบอกก่อนนะ ครับเพื่อนแล้วก็ฉีก แค่นี้ครับเพื่อนฉีกแค่นี้ จะมีรอยฉีกอยู่เห็นไหม แค่นี้ก็จะได้ ผมออกมาแล้วครับ ช่วงออกมาอย่างนี้นะ เยี่ยมเลยนะ ไปเราก็มาไขน็อตทุกตัวเลยนะ รุ่นนี้จะถอด โครงเหล็กออกได้นะครับเพื่อน ถอดโครงเหล็กออกได้ ใช้เบอร์10ครับ ไขทุกตัวเลย ขันทุกตัวเลยนะเพื่อนที่จะออกได้นะ ขันทุกตัวเลย เดี๋ยวผมขอขันกันนะครับเพื่อนขันทุกตัวเลยรุ่นนี้ขันออกได้นะครับเพื่อนเนาะปี 2008 นะครับเพื่อน ISUZU D-Max 2008 นะ นี่เราก็ได้ถอดโครงเหล็กออกมาแล้วรุ่นนี้ไม่ต้องสกัดไม่ต้อง ใช้สว่านแยงออกอะไรทั้งนั้นนะครับเพื่อนไม่ต้องสกัดอะไรนะครับ รุ่นนี้เอาออกได้นะเพื่อนผมปิดแมสนะอาจจะได้ยินกันไม่ค่อยชัดนะต้องเน้นย้ำ โอเคเลยนะครับปี 2008 นะเพราะว่ารุ่นนี้เปิดแคปไม่ได้เขาก็จะถอดโครงเหล็กได้นะเพราะว่าเป็นรุ่นตัวเก่านะเพื่อน โอเค เดี๋ยวเราไปเอาเหล็กตัวนั้นออกกันครับแล้วก็ทำการดูดฝุ่นให้เรียบร้อยเลยนะ โอเค เอาโครงเหล็กลงกัน โครงเหล็กก็จะมี 4-5 ชิ้นครับเพื่อนๆ4 ชิ้นนะเพื่อนๆ4 ชิ้น โอเคเราถอดสำเร็จละ เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราก็มาดูดฝุ่นกัน ดูดฝุ่นกันให้เรียบร้อย ก่อนจะทำงานนะครับ มาดูดฝุ่นกันครับ ดูดฝุ่นกันไฟไม่เข้า
ครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็เอาโครงเหล็กรถ ISUZU ปี 2008 ออกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รุ่นนี้ถอดโครงเหล็กได้สบายเลยนะครับเพื่อนๆเนาะไม่ต้องตัดต้องเจาะตัดแค่พรมอย่างเดียวครับเพื่อนๆทำมาฝากเพื่อนๆแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่เราจะนำเสนอนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ ท่านใดที่ต้องการปลากัดสวยงามสามารถเข้าไปดูในเพจ Facebook ใต้ลิงก์คำอธิบายได้เลยครับ